เรามาสู่เป้าหมายตัวต่อไปนะคะของชีวิตซึ่งสำคัญมากๆนั่นก็คือเป้าหมายในเรื่องของสุขภาพ ครูค่ะเป็นคนหนึ่งเลยที่เคยเอาคำว่าสุขภาพไปไว้หลังๆของชีวิตเลยไปต่อแถวไกลๆเลยค่ะความสำคัญน่ะ เพราะอะไรคะคนเรามันก็ยังแข็งแรงอยู่นี่เราไม่เห็นโลงศพเราไม่หลั่งน้ำตาอยู่แล้วธรรมชาติของเราใช่ไหมคะเราก็ไปทำงานเราก็ใช้เวลา โอ้โห จนมารู้ตัวอีกทีว่าทำไมเรารู้สึกร่างกายเราทรุดโทรมจังเลยทำไมเรารู้สึกเราเหนื่อยง่ายมันไม่ใช่เราแก่ขึ้นนะคะมันไม่เกี่ยวค่ะเพราะคนอายุมากบางคนโห ถ้าคุณดูรายการ Super 60 คุณจะถอนคำพูดของคำว่าแก่แล้วสุขภาพไม่ดีค่ะนะยังมีเคสท่านหนึ่งคุณลุงเรียกคุณลุงไม่ได้สิต้องเป็นคุณตาท่านหนึ่งนะคะอายุ 98 ปี ฝึกเริ่มเป็นนักกีฬาเนี่ยตอนอายุ 96 ฝึกตอน 96 นะคะแล้วใช้เวลา 2 ปีค่ะไปแข่งเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งนะคะในเอเชียได้ที่ 1 กลับมาด้วยนะคะวิ่ง เขาเรียกพุ่งแหลนนะคะขว้างจักรกรีฑาทั้งหมดคุณตาทำได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วสุขภาพดีมากแล้วพอคุณตามาที่รายการเนี่ยธรรมดาถ้าเกิดเป็นรายการ Super 60 คนแก่ที่อายุประมาณ 60-70 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มขอเก้าอี้นั่งใช่ไหมคุณตาท่านนี้ 98 ค่ะไม่เอาเก้าอี้ยืน ฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อว่ายิ่งแก่ยังไงมันก็ต้องเสื่อม ไอ้เสื่อมเนี่ยมันเสื่อมจริงค่ะแต่เราสามารถรักษาให้มันคงทนและคงสภาพอยู่ได้มากเท่าที่เราต้องการทีนี้กลับมาครูค่ะก็กลับมาเริ่มดูแลสุขภาพตอนไหน ตอนที่ ครูกลับมาพบเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของครูนั่นเองค่ะนั้นวันที่ครูถึงได้บอกทุกคนว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราคืออะไรมันสำคัญยังไงเพราะมันลิงก์ในทุกมิติของชีวิตถ้าเกิดเราปล่อยชีวิตของเรานั่งซึมๆนะคะครูในอดีตเนี่ยเวลาตัดเล็บเท้ายังไม่มีเลยค่ะปล่อยเล็บขบคือมันไม่เล็บขบหรอกเขาเรียกอะไรนะหนังตรงข้างๆมันหนานี่เริ่มอธิบายละเอียดไปหน่อยนะแต่ว่ามันก็คือเวลาเดินมันจะเจ็บมากเลยแทนที่จะต้องไปหาคุณหมอหรือไปร้านทำเล็บหรืออะไรก็ตามไม่ไปค่ะก็ไม่มีเวลาผมก็ไม่สระนะคะแฟนครูเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆแฟนครูก็จะบอกว่าเงาะหัวเธอเหม็นมากอย่างเงี้ยค่ะอุบาท เพราะมัวแต่ไปทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองขี้เกียจด้วยนะคะเวลากลับบ้านดึกเราก็อยากนอนเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยเวลาทำมาจากรายการเราก็จะดองทำไปสอนได้อีก3วันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะครูเงาะเป็นคนแบบนั้นจริงๆฉะนั้นนะคะพอเราเป็นแบบนั้นน่ะมันทำให้คุณภาพชีวิตฝั่งอื่นของเราอ่ะเป็นไปด้วยคนเราอ่ะเมื่อเราทำอะไรกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะทำกับทุกอย่าง เราไม่ใส่ใจกับตัวเองแปลว่าเราก็จะไม่ได้ใส่ใจจริงๆกับสิ่งอื่นๆที่เราทำด้วยนะความรักความสัมพันธ์การงานด้วยนะเราก็จะทำแบบเหมือนเราจะทุ่มเทการงานใช่ไหมคะ แต่เราอ่ะสามารถทุ่มเทได้มากกว่านั้นโดยที่ใช้เวลาได้น้อยกว่านั้นเมื่อเราสามารถทุ่มเทกับทุกมิติของชีวิตเราแบบ 100% แต่ถ้าเราไม่ร้อยอ่ะสมมติอยู่กับการงานเราบอกว่าเราร้อยแต่อยู่กับตัวเองอยู่ประมาณสัก30อย่างเงี้ยมันจะทำให้งานอ่ะก็เป็นการร้อยที่เหนื่อย นั้นเรากลับมาเลยค่ะครูถามตัวเองด้วยคำถามที่ว่า ฉันต้องมีร่างกายแบบไหนกันหรอที่ฉันจะไปช่วยเหลือคนนะเป้าหมายเธออยากช่วยเหลือคนจังเลยเงาะเธออยากที่จะ ปฏิบัติธรรมได้ดีจังเลยเงาะฉันต้องมีเป้าหมายแบบไหนกันหรอโทษฉันต้องมีร่างกายแบบไหนกันหรอที่จะทำแบบนั้นได้เพราะทุกวันนี้ครูกลับไม่ใช่ทุกวันนี้นะคะในสมัยก่อนตอนที่ครูคิดเรื่องนี้ครูกลับบ้านไปเนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยนั่งเงี้ย แล้วก็บอกจะเอาโสดาบัน ฝันสิคะเงาะขาร่างกายแบบนี้เนี่ยนะเพลียแบบนี้เนี่ยนะจะไปเอาโสดาบันใช่ไหมคะคุณไม่ได้จัดตารางเวลาคุณไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองสุดท้ายอะค่ะมันตื่นเช้ามาก็ไปสอนคนก็ไปแบบเพลียๆเอาร่างกายเพลียๆไปสอนคนอื่นแล้วเขาจะได้ 100% จากเราไหมก็ไม่ได้ถูกไหมคะนั้นครูกลับมาค่ะหันมาดูแลรักษาสุขภาพฉะนั้นวิธีนะคะในการดูแลสุขภาพครูขอบอกไว้2เรื่องค่ะ2เรื่องหลักๆเลย 1เอาของเก่าที่ไม่ดีทิ้งให้ได้ก่อน และ2เริ่มสร้างพัฒนาของใหม่ การที่เอาของเก่าไม่ดีทิ้งออกไปจริงๆคนเราเนี่ย เขามีความเชื่อว่า เราจะไม่ได้ป่วย กายถ้าข้างในใจของเราไม่ป่วย เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าครูทำงานหนักมากๆเมื่อไหร่ร่างกายครูใจครูมันเริ่มเหนื่อยใช่ไหมมันจะออกผลทางร่างกายฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีโรคอะไรทางร่างกายมันมีสิ่งบางอย่าง ในใจของเรานะคะที่มันค้างค้างที่มันคับแค้นที่มันกดดันจึงทำให้ออกไปทางร่างกายแทนฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องชำระของเก่าออกนะคะวิธีการชำระของเก่าออกนะคะก็ทำง่ายๆดังนี้เลยนะคะ ให้คุณ ลองทำตอนนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะแต่จริงๆอันเนี้ยคุณสามารถเปิดฟังได้ตอนที่คุณนอนนะคุณก็สามารถตั้งเวลาตอน timing เนี้ยแล้วคุณก็ทำไปพร้อมๆกันนะเปิดดนตรีเพราะๆทำนะคะคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยไม่จำเป็นจะต้องเป็นฟังเสียงของครูเงาะคนเดียวคุณสามารถพูดสั่งด้วยตัวของคุณเองได้เลยนะคะวิธีการค่ะ ลองหลับตาดูนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว อีกสักครั้งหนึ่งนะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หลับตา และจินตนาการ เห็นภาพตัวเรา มี เกราะ ที่สวยงามเหมือนดังเพชร ป้องกันโอบล้อมตัวเราไว้ เป็นเหมือนกำบังพิเศษ ที่โอบอุ้ม และล้อมตัวของเราไว้ ในขณะนี้ ครูอยากให้ทุกคนนึกถึง สิ่งที่คุณรักและอยากขอบคุณในชีวิตของคุณค่ะ ให้คุณนึกถึงความรักความดีงามที่คุณเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก ที่ เริ่มจากคนที่ใกล้ตัวคุณ คนที่เลี้ยงดูคุณมาไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม คนที่แคร์พอที่จะหาอาหารมาใส่ปากใส่ท้องของเรา คนที่รักและปรารถนาดี ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีพูดด้วยวิธีใดก็ตาม วันนี้คุณจะเห็นลงไปในจิตที่ลึกที่สุด ของเขา คือคำว่าขอให้เธอ มีชีวิตที่ดี คุณจะรับรู้และสัมผัสได้ถึงเจตนาที่ดีที่สุด ของคนรอบข้าง ที่มอบให้กับคุณ นึกถึงทุกความรักและความปรารถนาดีที่คุณเคยได้รับมาในชีวิต ที่กว้างออกไป กว้างออกไปจนคุณสามารถสัมผัสได้แม้กระทั่ง อาจจะเป็นลมที่พัดเย็นๆ จนคุณรู้สึกดีและอยากขอบคุณลมนั้น แสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าหรือตอน เย็นก่อนพระอาทิตย์ตก ที่มันทำให้จิตของคุณสงบ คุณรู้สึกขอบคุณแสงเหล่านั้น คุณรู้สึกขอบคุณธรรมชาติ ต้นไม้ลำธาร ทะเล ที่ช่วยให้จิตของคุณอ่อนโยน และปลอดภัย ขยายความขอบคุณกว้างออกไปสู่เพื่อนมนุษย์ ทุกการบริการที่คุณเคยได้รับ ทุกความหวังดีของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก ลูก ครูบาอาจารย์ กว้างออกไปจนถึง พระมหากษัตริย์ ผู้ซึ่งทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนของพระองค์อยู่อย่างสงบสุข อย่างดีที่สุดเท่าที่พละกำลังของพระองค์ทรงมี แผ่ความขอบคุณและความรักนี้ กว้างไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรักและนับถือ นึกถึงทุกความรัก ของใครบางคน ที่เขาเสียสละพระวรกาย ประทานคำสอนที่ดีเพื่อให้เราได้พบกับความสุขอันนิรันดร์ ให้คุณระลึกถึงความรักและความเมตตานั้น และให้คุณจินตนาการว่าความรักและความเมตตานั้น เป็นเหมือนแสง จะเป็นแสงสีทอง สีเงิน สีชมพู สีเหลือง แล้วแต่ที่คุณจะเห็น สีฟ้า สีเขียว ได้ทั้งหมด ให้คุณจินตนาการถึงแสงเหล่านั้น คือแสงแห่งความรักของบุคคลทั้งหมดที่คุณนึกถึงเมื่อสักครู่ ส่งเป็นความรักและความปรารถนาดีลงมา ถ่ายลงมาที่ศีรษะของคุณ สาดแสงนั้นลงมาในร่างกายของคุณตั้งแต่หัวจรดเท้า ให้คุณรู้สึกว่าแสงเหล่านั้นเป็นแสงแห่งการบำบัด เป็นแสงแห่งการรักษา เยียวยา โอบอุ้ม ให้คุณรู้สึกถึงแสงนั้น ที่ไหลลงมาผ่านศีรษะ ทุกอนูเซลล์ของคุณได้รับการชำระล้าง ด้วยความรักและปรารถนาดีเหล่านั้น ให้ตัวคุณเองส่งความรักและความปรารถนาดีนั้นลงไปในเซลล์และบอกลงไปในเซลล์ว่า ขอบคุณทุกเซลล์ ที่ดูแลร่างกายนี้อย่างดีที่สุด ขอบคุณ ทุกพลังงานที่เข้ามาทั้งช่วยเตือนให้เรารู้ว่าถึงเวลาที่เราต้อง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลหัวใจตัวเอง ให้เรา ส่งกระแสความรักนั้นขอบคุณทุกเซลล์ แล้วบอกทุกเซลล์ว่า พลังงานใดที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายของเราในวันนี้ ได้โปรดขับเคลื่อนออกไป ออกไปจากตัวเรา ออกไปที่บริเวณปลายเท้าของเรา เหมือนมีควันสีเทาๆ ที่ไหลออกไป ไหลออกไปจากบริเวณปลายเท้าของเรา เหมือนกับว่า ทุกโรคภัยไข้เจ็บ หรือที่ครูขอเรียกว่าพลังงาน ที่ณวันนี้คุณไม่จำเป็นแล้วที่ต้องอยู่ในร่างกายของฉัน ขอบคุณที่คุณมาเตือนให้ฉันกลับมารักและดูแลตัวเอง กลับมาใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันจะใช้ชีวิตของฉันอย่างเต็มที่ เต็มไปด้วยความรักและเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น ให้อภัย ตัวเองและผู้อื่นอย่างเบ็ดเสร็จในทุกๆวัน ทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน ฉะนั้นวันนี้ขอให้คุณได้ขับพลังงานที่ไม่จำเป็น ออกไปจากร่างกายของฉันได้แล้ว ขอบคุณคุณมากจริงๆ ที่คุณมาช่วยเตือน ณ ขณะนี้ขอให้แสงทั้งหมด เข้าไปดูแลทุกระบบในร่างกาย ระบบหายใจ ระบบเลือด ต่อมทั้งหลายในร่างกาย ระบบน้ำเหลือง ระบบขับถ่าย ระบบสืบพันธุ์ และทุกๆระบบในร่างกาย ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติดังเดิม ให้กลับมาเข้มแข็งแข็งแรง และร่วมกันอยู่ด้วยกันสร้างประโยชน์ ต่อไปสร้างสิ่งที่ดีงามต่อไปในชีวิตร่วมกัน ทุกครั้งที่ฉันทำความดี ขอให้ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันมีส่วนในบุญในครั้งนี้ ทุกครั้งที่ฉันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ขอให้ทุกเซลล์เบิกบานและร่วมอนุโมทนา กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำอย่างดีในแต่ละวัน ขอขอบคุณเธอที่อยู่กับฉันมา ร่วมเดินทางกับฉันมาตลอด อยู่เคียงข้างฉันมาตลอด วันนี้ขอให้สิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และขณะนี้ฉันจะขอพักสายตาของฉันพักจิตใจของฉันด้วยการนอนหลับ ขอให้ฉันหลับลึก หลับอย่างสงบ เพื่อที่จะพร้อมตื่นขึ้นมาอย่างเบิกบานสดใส เต็มไปด้วยพละกำลัง ให้คุณเห็นภาพเซลล์ของคุณยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นภาพเซลล์ของคุณที่เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่ในร่างกายของคุณ เบิกบาน กระปรี้กระเปร่า ส่งมอบเลือด พลังงาน แหล่งอาหาร เพื่อทำให้ทุกอวัยวะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ให้คุณได้ใช้ความรู้สึกอยู่กับความสงบนี้ สักครู่แล้วค่อยๆ ลืมตาขึ้นมาเมื่อครูนับ1ถึง3 1 ทุกความรู้สึกกลับมาอยู่กับตัวของเรา 2 รู้สึกขอบคุณ รู้สึกรักทุกเซลล์ทุกอวัยวะในร่างกาย ทุกพลังงานที่อยู่ในร่างกายของเรา และ 3 ค่อยๆลืมตาขึ้นมาได้ค่ะโอเค สิ่งนี้ค่ะคือสิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนฝึกทำ ทุกวันโดยเฉพาะก่อนนอน วันวันหนึ่งเราออกไปใช้ชีวิตเราไม่รู้เราไปสร้างพลังงานอะไรให้กับจิตของเราไปรับพลังงานอะไรเข้ามา งั้นการทำดีท็อกซ์จิตนะคะด้วยการส่งถ่ายพลังงานนี้สามารถทำได้สม่ำเสมอทุกวันยิ่งทำยิ่งดีค่ะจิตของเราการแผ่เมตตาให้กับตัวเองซึ่งเมื่อสักครู่สิ่งที่ครูทำคือการแผ่เมตตาให้กับตัวของเรานะคะโดยเราระลึกถึงคุณงามความดีหรือสิ่งที่เรารักและขอบคุณจากโลกภายนอกกลับเข้ามาแล้วก็ส่งมอบให้กับตัวของเรานะคะทำอย่างนี้ไม่มีอะไรเสียแน่นอนค่ะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นโอเคนะคะทำทุกวันค่ะนี่คือขั้นตอนที่1เท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายนะคะเดี๋ยวขั้นตอนที่2ครูจะขอไปพูดใน บทถัดไปนะคะวันนี้ครูอยากให้ทุกคนลองฝึก ทำการ detoxify นะคะ detox ร่างกายจิตใจของเราเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปให้เหลือไว้แต่พลังงานที่ดีงามค่ะ